อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยากแฟนสมองสบอนสุขุสุคนเนาะที่เขามารับเบิ่งรับส้มสองสโบซาแนล จ้าเอ ลูกชายไผวะ ลูกชายไผวะ ลงมาเฮ็ดเวียกทำความสะอาดวัดว่าพี่น้องนี่ก็คือหออันศาลาอันเก่านี่ศาลาในวัดนี่พี่น้อง อันเก่าตั้งแต่ สะโบเกิดได้ใหญ่มากอะเห็นศาลาอันนี้ ทรุดโทรมแล้วพี่น้องปวกกิน แต่ก็ยังใส่งานได้อยู่ยังเป็นการเป็นงานก็ขึ้นมาใส่ เพิ่นจังอยากเห็นศาลาใหม่ขึ้นมานะพี่น้อง วัดบ้านเฮา วัดบ้านสะโบ ลงมาซอยกันเห็ดแต่ละมื้อ เห็ดไปแต่ละมื้อละเว้นพี่น้อง
ใครใครเนาะ โอ้ดีเนาะ
อันนี้มาสร้างของเฮาปีที่แล้วได้เนาะ
เออมันก็ได้ขึ้นไปเบิ่งซ้ำมันก็เลยกันแล้วนู่นขึ้นนาเลเช้านี่
ปีนี้เพิ่นสิขึ้นไปเบิ่งเอาตัวใหม่
สร้างจอยร้ายไม่จะกระดูกขาง
<laughs>
มาอันจอยร้ายแล้วกระดูกขาง มาหิวหยาหิวน้ำ
มาหิวหยาหิวน้ำแม่ก้อนเงิน
พี่น้องเอ้ยมาหิวหยาหิวน้ำบ้านโคก
<laughs>
คือมาอัน
ในเมืองบ่
บ้านของเขาได้บ้านของเขามัน กินน้ำอิ่มหยากระไรอันนี้หยากระแดดไม่แต่แดด
หาสิได้ใช้อยู่บ่เนาะตัวเก่า
มันสิได้ใช้อยู่ว่าคนเห็ดเอาใหม่มันสิไปใช้เป็นบ่มันสิลบบ่แห้ง
อืมเฮ็ดเอาใหม่
ไหม
อืม
ก็มาให้เต็มโหลดมันได้
โหสร้างกะมาเอาเต็มรถหุ่นไดผู้เจอรถหุ่นไดแก่บ่ปีนี้ เออ
โอ้เนี่ยนั่นแหละตัวเอง
อืม
ตัวเองว่าขน้อยบ่หับเด้อเฮ็ดบ่เป็นว่ะ
อืม โอ้เสาขาย เจวอน
สบายดีค่ะน้องเมื่อย
<laughs>
เมื่อยได้ไหม
เมื่อยได้ป่ะจ๊ะพี่น้อง
ยังไม่ได้ขึ้น
คอยนะบ่เมื่อยน้ำยังพี่น้องคอยเมื่อยน้ำน้ำเดียวนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบริจาคใช้น้ำไม่ก่อนแน่
บริจาคแล้วนี่ยาวเขือดเนื้อดอยู่นี่
บริจาคน้ำนะ
เอาอันน้อยกว่านี้อันนี้มันใหญ่โพดมันละเจ๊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 ะ
น้ำจะคล้องบ่แห้งมากกว่า
เราเรือใจ
<laughs> ล่างมันมือมันสิแล้วอยู่บ่เฮ้ย
เอาแล้ว
เอาแบบตอนแรก
เอาก็เอาตัวมันมาได้เลยน้ำมาได้สนิท
แต่ขี้ทูในได้น้ำมันคอย เนาะ น้ำมันคอยบ่
ถ้าน้ำได้ขึ้นมาแต่น้องเออตามตัด
ที่ดินเห็นจะพูดมันมาซอย ซอยกันยังล้น
ตาเพียน
กูตกใจเด้
พี่น้องตกใจอยู่บ่เนาะ
พี่น้องก็ตกใจ
มาซอยแน่มาซอยแน่มันเมื่อยทู
พี่น้องตกใจอยู่บ่เนาะ
เฮ้ยมันสิเป็นขาบน้ำแดงน้ำตีนมึงนะเฮ้ยมันบ่ลง
แต่ว่าว่า
อือ
มันแห้งยังมาสั่งโลดอันนี้
มันเลยบ่บ่ทางขี้ฝุ่นขี้ดินออกซ้ำ มีแต่สีน้ำใส่ซื่อนี่เบิ่งน้ำเคี้ยวลืมๆพอบ่ออก
โอ้ยบ่ตอนนี้พอแห้งเลยสายยางมันผัดใหญ่บาดนี้
เบิ่งน้ำแป้นนะเคี้ยวลืมๆอยู่
นั่งรัดออกเลย
ดูว่าพี่เสือได้หกโต
ถูถูเห็นตัวใดละบอกแน่
พอแล้วเอาแต่สองคนเท่ากัน ถ้าบ่ได้ทูแสนห้าเอาสองคนเท่า หกโต
เฮ้ยสีดในแถวผูกผูกแดดปื้อๆอยู่
นี่ว่าว่าหกโตเฮ้ยสามโตสองโตกูยังบ่เคยถือมัน
พี่เลย พี่อันนี้ยังมาเลขได้นะ มาเลขอัน เก้าแปด จะไปคุมจะไปเก้าแปดได้ไปออกห้าแปดโอ้ย
เปียกหมดเลย
อ้าวทูทูบุญนักสักใหญ่ได้นี่ บ่อยากได้บุญบ่
ที่ออกแมวนะ
ต้องว่าได้เลย
เออ
พันมา
กูบ่ได้บุญจักเทื่อมีแต่ได้เมื่อย
ได้เก้าแปด
เออเอาบ่ได้กับบ่
ได้เก้า
<laughs> ทั้งเมื่อยทั้งบุญ
เห็นโตบุญเห็นแต่โตเมื่อย
ป้าเธอเฮ้ยมันคือดำเธอมันล่างมันสิหลอนอยู่บ่เฮ้ย น้ำหะนะ
เลย
เราจะว่าบ่เป็นนะมันดำ
ไม่ออกเลยเนี่ย ทุกได้เยอะ เอาพันนะเด้อตั้งแต่
ดำแห้งเนาะ
ก็อยากล่างให้หลอนอยู่
คืนอันก่อนเลขที่อันนั้นคืนก่อนว่านาตาก็ออกตั้งแต่จักโมงห้าโมงหกโมงยังออกได้แมวสองตัวหาก่อนออกเลข
บ่สิเด้อ
โลดให้มันชุ่มให้มันมาน้ำเนี่ยไปแล้วแล้วเฮาล้ำมาขูดแล้วออกค่ะ
ฉีดให้มันสุ่มเลยจังอันทู ออกเด้อจังหน่อยเปียกได้
มาไว้
โอ้มันเลยจะละใหม่เนาะ
เฮ้ยอันได้น้ำเขาเจ้ายังไม่ได้ปั่นขึ้นบ่เฮ้ยคือแนวใด
ไปแม่เพชรไปแม่เขาอยากอาบน้ำไปแม่ ไปแม่ไปแม่ อาบน้ำให้ได้
พี่น้องเอ้ยลงมาซอยกันเห็ด เอาทางนะพัตตี้ข้องผู้ ทางผู้เอาข้องเอากองลงทางผู้ ตีตีเดี๋ยวเขาเขาสิพ่อนใส่นี้เอาเป็นสามจังหวะเด้อ <laughs> ตีเป็นสามสา เออเท่าคือหอน หอนแห้งแห้งพี่น้อง ศาลาหลังเก่า แต่พ่อแต่แม่ เพื่อสิล้างแล้วก็เฮิงเติบเพราะว่า น้ำมันบ่แห้ง น้ำมันบ่แห้งเนาะ
อยากกินน้ำดิ
กินรถเฮ้ยน้ำก็ดีในมือนะ
โอ้ยกูกับผู้บ้างงามเลยกูกินน้ำออก
เออ เฮ้ยนั่นบอกบาวซิเดอร์นะว่าอยากกินน้ำซี่ใส่น้ำแล้วก็ซี่ใส่ปาก เห็นบ่เราไปแหละฮะ เราไปเอาน้ำมากินนะเฮ้ย อ่าโทษซ่อน ซ่อนสังกะสีไว้บ่ คุ้งเลยเด้คุ้งคือล่ะ พี่พี่มันคุ้งคืออยู่พี่
คือพี่ได้ไหมคะเขาก็ดึงหัวตัวนี้ลง
สร้างมันมันถึงน้ำได้อยู่ดอกมันบ่เป็นหยัง มันคุ้งพี่มันคุ้งคือตัวนี้
ให้เขาได้ออกมาได้บ่
ใช้รูปข้อง
มันอันนั้นเด้ มันอันผัวค่ะเด้
โอ้ยแม่เฒ่านี่ก็ล่มล่มผู้บ่าวบ่แม่เฒ่านี่
บ่คืออยากเบิ่ง
เบิ่งผู้บ่าวน้อยในโทรศัพท์บ่
เออ
เออบ่ซะพี่น้อง
บ่ตอนเนี้ยได้จ้ะบ่อยากกินเพิ่มไปซื้อแล้วเหรอ
เออ
อยากนมนมเหรอ
<laughs>
ค่ะบ่อยากกินเพิ่มกูก็สิไปซื้อ โอ้ยนะคะขายเพิ่มอยู่ในโทรศัพท์อ้ายมึงน่ะเห็นนมเขาแล้วคันบ่อยากเพิ่มกูก็สิไปซื้อ กูเห็นนมเขานั่น
อืม
กูจังหวะนี้แล้วคันผู้เฒ่าตะกี้ให้ลูกให้หลานเล่นโทรศัพท์บ่ผู้เฒ่าเล่นเป็นบ้านักกว่าได้น้อย
แห้งเลยอยากได้ได้ก็ลงลง
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าโอ้นี่ภรรยาผู้ใหญ่บ้านเฮาก็ลงมาเด้อมื้อนี้เด้อ เฮาสิเฮาสิย้ายดิเฮิงบ่ได้ซะ
ฟังมันนี่แล้วแขน ตุ้งน่ะบ่พะมืออีกมันยังหวังซ้ำสิมือจังย้ายมันลง
มันลมบ่ยันลมยันฝนบ่
นี่ทุ่งหางได้อันนี้เขาเจ้า
ให้มันอัน อันนี้ซะก่อนใกล้ซะก่อนบ่
อืม
ระวังล้มได้ลุงเอ้ย อุ้ย จะจองดีๆเด้ออันนี้มันสิห้างเลยต้องจะเหยียบนี่ มันสิฮักเลยต้องเจ้าเหยียบ
เต็มท้องก็จักภาษากูกูหิวเลยหิว
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
น้องยังบอกว่าอยู่ว่าโอ้ย
สำบายดี